เป็นที่ทราบกันดีครับคุณผู้ชมว่าในช่วงนี้สมุนไพรไทยหลายชนิดกำลังมาแรงนะครับ นอกจากจะสามารถช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดอย่างดีแล้ว ยังมีสรรพคุณทางด้านยาหลายขนาดทีเดียว สามารถใช้ควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันเพื่อรักษาอาการจากโรคระบาดในครั้งนี้ได้ จากประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศในขณะนี้ได้พร้อมใจการปลูกสมุนไพรต้านโควิด เช่นวัดบ้านขุนอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ โดยพระครูสังวรสิทธิโชติ เจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน ก็ได้มีการมอบหมายให้พระภิกษุสามเณรเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ปลูกขิงกระชายและฟ้าทะลายโจรจำนวนกว่า เจ็ด ไร่ทีเดียวนะครับ พร้อมกับประสานงานติดต่อซื้อต้นพันธุ์ไว้ แล้วก็วางแผนครับจะปลูกขิงนะครับ สามพัน กิโลกรัม กระชาย สองพันห้าร้อย กิโลกรัม และฟ้าทะลายโจร หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น นับว่าเป็นการปลูกสมุนไพรสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อดูแลรักษาสุขภาพของพระภิกษุสามเณรด้วย แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็รวมไปถึงช่วยเหลือนะครับ คนในชุมชนด้วยนั่นเองครับ ทางด้านพระอาจารย์วุฒิอภิวุฒโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง เขาช่องลม จังหวัดระยอง ก็ได้เดินทางมารับนะครับ ต้นกล้าฟ้าทะลายโจรและกระชายขาว โดยทางพระอโนไทยสุทธิพโล ประธานสงฆ์ธุดงคสถานปราจีนบุรี ได้ส่งมอบต้นกล้าฟ้าทะลายโจร เจ็ดร้อย ต้น กระชายขาว สามร้อย ต้น รวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน ต้น เพื่อนำไปปลูกในโครงการปลูกขิง ปลูกกระชาย ปลูกฟ้าทะลายโจร เพื่อปลูกแล้วก็แจกจ่ายให้ผู้ป่วยในยุคปัจจุบันนี้ครับ ก็เชื่อมั่นว่าเมื่อกระจายไปตามศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในแต่ละจังหวัดนะครับ ที่รับนโยบายต่างๆ แล้วก็จะได้ดูแลคนในชุมชนด้วย ดูแลพระภิกษุสามเณรด้วย จะได้แข็งแรงสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ